ครับนี่ก็เป็นแปลงสาธิตของนักเรียนชั้นม .6 นะครับเป็นโครงการอิ่มท้องสมองใสนะครับมีผักประมาณ5ชนิดครับเช่นผักชีฝรั่งผักชีลาว ผักกาดครับ เราก็ทำการปลูกผักมาได้ประมาณ2อาทิตย์แล้วครับ
ครับในส่วนของโรงเรียนสามขาท่าหาดยาววิทยานะครับเราเป็นโรงเรียนมัธยมตำบลนะครับในส่วนของการจัดการเรียนการสอนในเรื่องของอาเซียนนะครับพวกเราได้จัดเป็นวิชาเรียนเด็กที่นี่รู้จัก ประชาคมอาเซียน ซึ่งเราได้เปิดประเทศกันคือปี 2558 ในส่วนของโควิดนะครับที่เข้ามามีผลกระทบคือเมื่อปี 2562 นะครับสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือการปรับตัวนะครับการปรับตัวในระดับโรงเรียน สิ่งที่พวกเราทำได้ดีที่สุดในรั้วของโรงเรียนคือการพยายามทำให้เป็นแบบอย่าง พอโควิดมาเนี่ยเราก็ชี้แจงกับเด็กๆว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้รอดพ้นจากโควิดนะครับเราก็ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการรณรงค์การสวมหน้ากากนะครับสวมแมส 100% การล้างมือบ่อยๆ การคัดกรองโควิดก่อนเข้าโรงเรียน ที่นี่สามารถจัด onsite ได้เพราะว่าเด็กเราไม่เยอะนะครับ เราสามารถที่จะ เว้นระยะห่างนะครับใช้ social distancing ได้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยสามารถนำมาใช้ปรับใช้ประยุกต์ใช้ กับเรื่องการป้องกันโควิดได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะการพึ่งตนเองนะการ save ตนเอง แล้วก็ที่สำคัญคือการสร้างความมั่นคงทางอาหารที่พระองค์ท่านนะครับให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง
นี่พวกเธอรู้ไหมว่าประเทศในอาเซียนประเทศไหนที่ติดโควิดเยอะที่สุด
ไม่รู้สิ
แต่ว่าเราก็ไม่ต้องกลัวหรอกนะ เพราะว่าโรงเรียนเรามีมาตรการด้วย
ใช่โรงเรียนของเรามีมาตรการนะ อย่างเช่น โรงเรียนของเรามีมาตรการการป้องกันโควิด ให้นักเรียนของเราสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา แล้วโรงเรียนของเรามีรถรับส่งใช่ไหม มีรถรับส่ง รถรับส่งทุกคัน จะมีเจลแอลกอฮอล์และจะมีรุ่นพี่ที่คอยดูแลน้อง กำชับให้น้องสวมใส่หน้ากากอนามัย ส่วนตรงหน้าบริเวณของเรา หน้าโรงเรียนของเราใช่ไหม จะมี จุดคัดกรองของโรงเรียน มีอ่างล้างมือ มีเจลแอลกอฮอล์ใช่ไหม แล้วก็จะมีตรวจวัดอุณหภูมิอีกด้วยแหละ